กลับมาที่ข่าวมีคมนะครับก่อนจะไปที่บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้
ค่ะ
เผ็ดร้อนอย่างแน่นอนไปอุ่นเครื่องที่ออเดิร์ฟก่อนไปดูการ์ตูนการเมืองฮะ
ได้เลยค่ะ สีสัน เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวที่ถูกพาดพิงในการ์ตูนนี้จะขำออกหรือเปล่านะ ไปเริ่มต้นกันที่กูว่าแล้วค่ะ บัญชาคามินนะคะ โอมาเลยค่ะ คนเสื้อแดงเนี่ยนะคะนำโดยใครอะตาถลนถลนหน่อยหัวล้านๆหน่อยแล้วแล้วบอกว่า อ้าว ก็เราพวกเดียวกัน ผมอุตส่าห์หาอีเวนต์มาช่วยพี่หาเสียงนะเนี่ย และด้านหลังที่คนฝ่ายเสื้อแดงชูป้ายก็คือรำลึก สิบสอง ปีเผากรุงเทพ พูดแบบนี้แต่ว่า
อืม
เอ่ออีกหนึ่งฝ่ายที่ถูกบอกว่าผมมาช่วยพี่เนี่ย คนพี่บอกว่าย่าย่าย่าปังห้ามย่าทันทีนะคะ แล้วก็ถือป้ายชูชัดชาติเพื่อกรุงเทพวิ่งหนีไม่ยอมให้พวกพ้องช่วยไง เพราะว่าเขาเขียนข้างล่างบอกว่าอดีตตามมาช่วย
อืม
<laughs> แต่เจ้าตัวดูจะไม่ยินดีนะ
ฮะ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
อดีตไงก็ดีดหนีเลยนะ
<laughs>
อดีตตามมาหลอกหลอนหรือเปล่า
ใช่
นะคือเขากำลังจะมีการรำลึกไงนะเหตุการณ์
ประมาณอย่างนั้น ค่ะ ช่วงเมษานี่แหละใช่ไหม
ช่วงเมษายน
ค่ะ
นะ โดยกลุ่มคนเสื้อแดง แล้วมาพอดีเลยกับช่วงที่กำลังจะมีการหาเสียงผู้ว่า
หาเสียงกันนะ ค่ะ
แล้วก็กำลังอยากจะบอกว่าอิสระไงใช่ไหมอืม
อืมสลัดภาพไม่หลุดนะนะ อดีตตามมาช่วยนะคะ วิ่งหนีเลยทีเดียว มาที่สวนสัตว์การเมืองกันบ้างค่ะ โป้งเดียวจอดนะคะ อันนี้เป็นภาพ เป็นของต่างประเทศนะคะ เป็นพี่หมีตัวโตๆนั่งอยู่บนเก้าอี้ เปิดอ่านหนังสือพิมพ์สบายใจเฉิบ แล้วบอกว่าเสียใจเรารับแต่เงินรูเบิลนะคะ ก็นั่งอยู่ข้างก๊าซหรือว่าหัวจ่ายก๊าซเนี่ยแหละของรัสเซีย รถที่ต่อคิวยาวๆเนี่ย เขียนว่ายูโรนะคะคือเขาน่าจะจ่ายเป็นดอลลาร์หรือยูโร
อืม
แต่พี่หมีตัวใหญ่บอกว่าเสียใจเรารับแต่เงินรูเบิลนะชัดเจน
แต่มอบตัวแล้วหนึ่งรายนะฮังการีนะล่าสุด
ฮังการีไปล่าสุดก่อนหน้านี้เป็นสโลวาเกียนะคะที่พร้อมจะจ่ายเป็นเงินรูเบิลด้วยนะคะ
นะแล้วรูเบิลตอนนี้กลับมาแข็งกว่าตอนที่
ดอลลาร์
ก่อนจะเริ่มมีเหตุการณ์
อืม
sanction แล้วนะ
ค่ะค่ะแล้วก็นี่ล่าสุดเรื่องของจะซื้อทองคำหนุนสกุลเงินรูรูเบิลเข้าไปอีกนะคะ
อืม
มาต่อกันที่แนวหน้าการ์ตูนค่ะพจน์แนวหน้าการ์ตูน <laughs> อันนี้เป็นปืนใหญ่ปืนกระบอกใหญ่เลยนะ เขียนอยู่ข้างกระบอกปืนบอกว่าแก้ปัญหาหวยแพง แล้วคนที่จะยืนจุดคบไฟเนี่ยนะคะ จุดไปที่ดินปืนเนี่ยนะบอกว่าปืนแป๊กเพราะยิงไปเนี่ยดูจากปลายกระบอกปืนมันน่าจะเป็นลูกปืนที่ใหญ่มากๆ แต่พอจุดไฟแล้วยิงออกไปจริงๆลูกนิดเดียวมันหล่นอยู่แค่ตรงเนี้ยตกไม่ไกลจากกระบอกปืนละค่ะ ไปทับหลังมังกรตัวจิ๋วๆตัวเล็กๆตัวหนึ่งมังกรฟ้าหลังหักนะแป๊กเดียวก็เฟี้ยวได้
อืม
อันนี้เรื่องหวยนะ
แต่ต้องปากกระบอกปืนเนี่ยเขียนว่าแลมโบ้ด้วยนี่
ค่ะ
ใช่ไหม
ดูจะเหมือนลูกใหญ่มากแต่ออกมาจริงๆเนี่ย
ปากกระบอกปืนเนี่ยเขียนไว้ว่าแลมโบ้นะ
ค่ะ
หล่นทับหลังมังกรฟ้านะ
ค่ะ แต่ไปได้ไม่ไกลนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องน่าติดตามเกี่ยวกับผลประโยชน์มหาศาลด้วยนะครับทีนี้บทความเปลวสีเงินคนปลายซอย
อืม
วันนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนบทความ หลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษากรณีของคุณปารีณาไกรคุปต์นะฮะ
ค่ะ
คุณเปลวสีเงิน วันนี้ปารีณาวันหน้าสมพรแต่ว่าภาพที่ประกอบเนี่ยเป็นภาพคุณปารีณากับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจลูกแม่สมพรนะฮะ คุณเปลวขึ้นต้นด้วยการโค้ด คำพูดของคุณปารีณา ซึ่งนักข่าวเนี่ยเปิดเผยว่าได้มีการโทรศัพท์ติดต่อแล้วคุณปารีณาเนี่ย ให้ความรู้สึกกลับมาแบบนี้หลังทราบคำตัดสินของศาลฎีกาเมื่อวาน
ค่ะ
คุณเปลวโค้ดว่า ตอนนี้ตัวชากำลังทำใจอย่างเดียว ไม่ต้องทำพื้นที่แล้วเพราะเหมือนคนตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยง ไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม
ปารีณาไกรคุปต์นะฮะคุณเปลวสีเงินบอกว่า
ค่ะ
อืมก็เข้าใจคุณเอ๋นะ จนที่น่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่อย่าจนใจก็แล้วกัน หญิงสามศอกอย่างคุณ เหมือนลูกพระพาย นะลูกพระพาย
อืม
ตายไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็ฟื้น
ค่ะ
นะลูกพระพายเนี่ยพอลมมาปุ๊บก็ฟื้น
อ๋อๆ
นะ
ๆ
ตอนนี้คุณเอ๋น่าจะหายตัวชาแล้วนะ ฉะนั้นลองอ่านคำวินิจฉัยบางตอนของศาลฎีกานะปปชนี่ยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
นะเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมนั่นนะ ตอนหนึ่งในคำวินิจฉัยระบุว่า คุณเปลวก็โค้ดเอาประเด็นสำคัญแห่งคำวินิจฉัยเลยฮะทีนี้ ศาลเห็นว่า ข้อเท็จจริงที่ผู้คัดค้าน ผู้คัดค้านในที่นี้ก็คือคุณปารีณาไกรคุปต์
คุณปารีณาค่ะ
ปปชเป็นผู้ร้องคุณปารีณาไปคัดค้านว่าดิฉันไม่ได้ผิดตามที่ร้อง
ค่ะ อืม
เขาจึงเรียกว่าผู้คัดค้าน ข้อเท็จจริงที่ผู้คัดค้าน ครอบครองที่ดินหกร้อยหกสิบห้าไร่ หนึ่งงานห้าสิบสามตารางวา เป็นพื้นที่สีส้ม โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใด ขณะที่ที่ดินบริเวณโดยรอบ มียื่นขอเอกสารสิทธิ์สปก สี่ศูนย์หนึ่ง หลายแปลง นะฮะ ข้อเท็จจริงในคำตัดสินเมื่อวานนี้ระบุถึงที่ดิน ไม่ใช่ว่าเป็นพันไร่
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าแปดร้อย เจ็ดร้อยไร่แต่ หกร้อยหกสิบห้าไร่ นะอันนี้คืออยู่ในคำตัดสินนะฮะ ในคำตัดสินเนี่ยระบุต่อไปว่า จึงมีเหตุให้เชื่อได้ว่า ผู้คัดค้านหรือคุณปารีณาเนี่ยประกอบธุรกิจฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ย่อมต้องทราบว่ามีการปฏิรูปที่ดินเช่นเดียวกับคนอื่น
อืม
ต่อมาเวลาวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสอง สำนักงานปฏิรูปที่ดินประกาศให้มีการยื่นขอปฏิรูปที่ดินอีกครั้ง
ค่ะ
โดยเอกสารการยื่นขอปฏิรูปที่ดินกำหนดคุณสมบัติ ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ต้องมีอาชีพเกษตรกร และไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง สำนักงานปฏิรูปที่ดินจะจัดสรรที่ดินให้ไม่เกินคนละห้าสิบไร่ ซึ่งผู้คัดค้านคุณปารีณาเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินเพราะมีที่ดินมากกว่าคนอื่น
อืม
การเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินอาจมีผลทำให้ผู้คัดค้าน สูญเสียที่ดินได้ และการที่ผู้คัดค้านครอบครองที่ต่อจากบิดา โดยไม่รู้ว่าเป็นที่เกษตรกรรมโดยรู้ว่าเป็นที่เกษตรกรรม
โดยรู้ ค่ะ
ศาลบอกว่า มีเจตนาไม่ส่งคืนเพื่อจัดสรรให้เกษตรกรและเลี่ยงการเข้ากระบวนการปฏิรูปมาตลอดจนมีการตรวจสอบ
อืม
ผู้คัดค้านหรือคุณปารีณาจึงคืนที่ดินทั้งหมดให้โดยไม่มีเงื่อนไข ข้อเท็จจริงหาใช่สมัครใจส่งมอบเองตามที่อ้าง
อืม
ในประเด็นนี้
ค่ะ
ศาลชี้ไว้ด้วย
ค่ะ
นะ คือที่คืนน่ะคืนจริงแต่คืนหลังจากที่ถูกตรวจสอบ
อืม
ไม่ได้คืนส่งมอบให้เองตามที่อ้าง
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะคุณปารีณานี่คืนจริง แต่คืนหลังจากที่ถูกตรวจสอบศาลท่านเลยบอกว่าหาใช่สมัครใจส่งมอบเองตามที่อ้าง แล้วฟังแล้วลองย้อนกลับไปที่อีกตระกูลหนึ่งนะที่เป็นที่คล้ายๆกันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ในคำตัดสินนี้บอกต่อไปว่า ผู้คัดค้าน หรือคุณปารีณาเองเป็นสสสี่สมัย ย่อมมีความรู้เกี่ยวกับที่ดินเขตปฏิรูป การครอบครองที่ดิน เป็นการปิดโอกาสเกษตรกรรายอื่นไม่สามารถได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินได้
อืม ค่ะ
คนทั่วไปจะแคลงใจว่าเหตุใดผู้คัดค้านจึงสามารถครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปได้หลายร้อยไร่ เมื่อตรวจสอบสถานะผู้คัดค้านมีรายได้จากการเป็นสสสี่สมัย ใช้เวลาทำงานส่วนใหญ่ในรัฐสภาไม่ใช่เกษตรกรเป็นอาชีพ
อืม
มีกรรมสิทธิ์ที่ดินของตัวเองหลายสิบแปลง
ค่ะ
และมีที่อยู่อาศัยคนละพื้นที่กับที่ดินพิพาท การครอบครองที่ดินเขตปฏิรูปโดยทราบว่าไม่มีคุณสมบัติและไม่มีเอกสารสิทธิ์สส ไม่มีเอกสารสิทธิ์สสย่อมไม่ควรปฏิบัติ การกระทำของผู้คัดค้านเสื่อมเสียเกียรติและมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงข้อสิบเจ็ด ที่ต้องรักษาชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ของสส และไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์
อืม
แม้ต่อมาส่งคืนที่ดินทั้งหมดก็ไม่ทำให้การฝ่าฝืนจริยธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเป็นไม่เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
ส่วนที่ผู้คัดค้านหรือคุณปารีณาอ้างว่า นำรายได้จากการทำเกษตรในเขตปฏิรูปมาเลี้ยงดูบิดาซึ่งเป็นหลักศีลธรรม ศาลเห็นว่าการเลี้ยงดูบิดาย่อมอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย และคนทั่วไปก็มีหน้าที่ไม่ต่างจากผู้คัดค้าน สุดท้ายศาลจึงพิพากษาว่าผู้คัดค้านฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง มีคำสั่งให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่ง นับจากวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปี และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้คัดค้านตลอดไป มีผลให้ผู้คัดค้านไม่มีสิทธิ์ได้รับการได้รับสมัครเลือกตั้งเป็นสสดำรงตำแหน่งสวผู้บริหารท้องถิ่นตำแหน่งทางการเมืองใดๆตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองสามห้า วรรคสี่ และพระราชบัญญัติประกอบ การป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาตรา แปดสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเจ็ด
ค่ะ
และมาตรฐานจริยธรรมนะฮะ คำพิพากษานี้มีผลทันทีนะ
อืม
นี่คือข้อความที่คุณเปลวสีเงินเนี่ยโค้ดมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเปลวสีเงินก็บอกต่อไปว่า นะคำว่าผู้คัดค้านในที่นี้หมายถึงอดีตสสปารีณาเนี่ยนะ ควรทราบด้วยว่าเรื่องของคุณเอหรือคุณปารีณายังไม่จบแค่นี้
อืม
ที่ตัดสินเมื่อวานจบแค่ส่วนคดีทางการเมือง
ค่ะ
ตามที่ปปช ร้องขอให้ศาลวินิจฉัยด้านผิดจริยธรรมเท่านั้น
อืม
ยังมีอีกส่วน ที่จะทำให้คุณเอตัวชาได้อีก นะ นั่นคือส่วนคดีอาญาแพ่งที่กรมที่ดินแจ้งความที่ปทสเอาไว้
กรม กรมป่าไม้ใช่ไหม?
สองปทสเป็นตำรวจฮะ แจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดนะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่านี่คือปทส
ค่ะ
นะ ดำเนินคดีเนี่ยสี่ข้อหา ที่ทางป่าไม้นี่แจ้งเอาไว้นะ
ค่ะ
เมื่อสองธันวาคมหกสองอ่าก็ข้อหาก็คือรุกป่านั่นแหละพูดง่ายๆนะโดยรวม
อืม ๆๆ ค่ะ
แล้วนั่นคือเรื่องอาญาซึ่ง ตอนนี้ปทสส่งสำนวนต่ออัยการแล้ว และไม่ได้มีแค่คุณปารีณาคนเดียวตกเป็นผู้ต้องหา มีคุณทวีไกรคุป
อืมค่ะ
นะ แล้วในคดีอาญารวมไปถึงแพ่งอยู่ในการพิจารณาของอัยการ นี่คุณเปลวนี่อัปเดตคดีในส่วนของอาญาและแพ่ง
ค่ะ
นอกจากนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยยังบอกต่อไปด้วยว่า เรื่องนี้ จะว่าไปค่อนข้างหนักหนา คุณปารีณาบอกว่าตัวชาเมื่อทราบคำตัดสิน เข้าใจเลยถ้าเป็นผมผมถึงขั้นเป็นลมชัก
อืม
เพราะมันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงผลคดีทั้งอาญาทั้งแพ่งในอนาคต
อื
แต่คุณเปลวเนี่ย บอกต่อไปอีกฮะว่าแต่มีอีก สองถึงสาม คน ที่อาจตัวชาเหมือนปารีณา
ใครอะคะ
คือสามแม่ลูกนางสมพร ชนาพันธ์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ นางสมพรไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่บกปทส ในความผิดตามพรบป่าสงวนก็คือคดีรุกป่า
ค่ะ
นะ เจริญรอยเดียวกันกับปารีณา นี่สำนวนของคุณเปลวสีเงินนะฮะ อาจตัวชาเหมือนปารีณาสามแม่สามคนแม่ลูกนะ
อืม
เจริญรอยเดียวกันกับปารีณา
ค่ะ
นะ เรื่องบุกรุกป่าของนางสมพรและลูกๆแบ่งเป็นสองส่วนอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่ง การเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นสสามก ป่าไม้ส่งเรื่องไปกรมที่ดินเพื่อเพิกถอน อธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนนสสามก
นสสามก
ห้าสิบเก้าฉบับไปแล้ว นะเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาที่ผ่านมา
หมาดๆนี่เลย
ส่วนที่สองการดำเนินคดีอาญา อันนี้ป่าไม้ส่งสำนวนไปที่บกปทส
ค่ะ
ให้สอบสวนเพิ่มเติม นะแล้วเมื่อธันวาหกสี่พนักงานสอบสวนบกปทสมีความเห็นไปยังอัยการ สั่งไม่ฟ้อง
อืม
ไม่สั่งฟ้องนะพนักงานสอบสวนนี่เขาเรียกว่าไม่สั่งฟ้อง
อืม
ถ้าเป็นอัยการค่อยสั่งไม่ฟ้อง
ๆ ค่ะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าสั่งไม่ฟ้อง พนักงานสอบสวนบอกว่าไม่สั่งฟ้องนะคุณสมพรกับพวก ป่าไม้เขาก็เลยทำหนังสือถึงอัยการจังหวัดราชบุรี ให้เห็นแย้ง
อืม
ความเห็นพนักงานสอบสวน
ค่ะ
โดยขอให้อัยการฟ้องคดีนี้ พนักงานสอบสวนที่ไม่สั่งฟ้องน่ะไม่รอพิจารณา
จากกรมที่ดินอะ
กรมที่ดินเขากำลังเพิกถอนเอกสารสิทธิ์อยู่
ค่ะ
นะ ปัจจุบันนี้เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการจังหวัดราชบุรีอันนี้คุณเปลวสีเงินอัปเดตนะเรื่องอาญา
ค่ะ
นอกจากนี้นางสมพรยังถูกกล่าวหาอีกหนึ่งคดี จากกรมป่าไม้เนี่ยส่งเรื่องไปที่ปปง
อืม
ให้ตรวจสอบนะฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพยากร กรณียึดถือครอบครองทรัพยากรธรรมชาติและแสวงหาประโยชน์นะเข้าลักษณะตามกฎหมายปปง
ค่ะ
นะซึ่งขณะนี้ปปงกำลังสอบสวนอยู่ ยังไม่ได้มีการ ยืนยันว่าคุณสมพรมีความผิดนะคุณเปลวสีเงินจึงบอกว่าเนี่ยดูแล้วเนี่ย เรื่องลุกป่าเนี่ย จะเข้าลักษณะ เด็ดปารีณาสะเทือนถึงแม่สมพรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ อืม
เด็ดปารีณาสะเทือนถึงแม่สมพร นะ คุณเปลวสีเงินเลยโค้ด การโพสต์เฟซบุ๊กของคุณอัสดางยมนาถ
อืม ค่ะ
คุณอัสดางได้โพสต์เฟซบุ๊กนะโดยมีการระบุ นะว่ากรมที่ดินเนี่ยมีคำสั่งเพิกถอนนสสามกคุณสมพรคุณชนาพันธ์คุณธนาธรนะ โดยคุณอัสดางเนี่ยไล่เลียงไปทีละข้อทีละข้อ
ค่ะ
นะคุณสมพรเนี่ยชี้แจงโดยออกมาเป็นคลิปไง
ค่ะ ใช่ ๆ
คุณสมพรเนี่ยชี้แจงบางช่วงบางตอนบอกว่าฉันมีที่ดินผืนนี้มาสามสิบปีไม่เคยมีปัญหาอะไร
ไม่เคยมีเลย
จนกระทั่งลูกชายมาทำงานการเมืองลูกก็โดนยัดคดีร้ายแรงให้สารพัด
อืม
ส่วนตัวฉันเองโดนร้องเรียนว่ารุกป่ากินป่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใหญ่โต
ค่ะ
ฉันยืนยันตรงนี้ที่ผืนนี้ซื้อมาถูกกฎหมายทุกประการมีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแต่อยู่มาวันหนึ่งรัฐบอกว่าผิดจะเพิกถอนฉันไม่มีปัญหาแต่ต้องไปพิสูจน์ถูกผิดกันตามกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นป่าจริงฉันยินดีคืนให้แต่อย่ามาบอกว่าครอบครัวฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด
อ๋อ อันนี้คุณสมพรเขาอธิบายในคลิปอะ
อาจารย์อัสดางก็เลยพาย้อนกลับไปดูอีกบันทึกถ้อยคำที่สำนักข่าวอิสรานำมาเผยแพร่
ค่ะ
ที่เราให้ท่านผู้ชมดูไปวันก่อนนะเป็นบันทึกที่คุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจนะได้มีบันทึกด้วยถ้าดูตัวตัวเอกสารนะที่มีการโชว์กันในบันทึกนั้นเนี่ยมิถุนายนปี สี่สิบ ตามที่ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายได้ยื่นขอจดทะเบียนขายที่ดินแปลงเครื่องหมายข้างบนนี้ข้าพเจ้าได้ตรวจบริเวณที่ดินแปลงนี้จากระวางรูปถ่ายทางอากาศหมายเลข สี่แปดสามหก แผ่นที่ หนึ่งศูนย์สี่ ในระวางนี่ระบุว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหมายเลข แปดสิบห้า และเจ้าที่แจ้งให้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบแล้ว
อืม
ว่าหลักฐานนสสามกฉบับดังกล่าวอาจออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ซึ่งต่อไปทางราชการอาจดำเนินการแก้ไขหรือเพิกถอนนสสามกได้ซึ่งทำให้การซื้อขายที่ดินครั้งนี้เป็นโมฆะข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบและเข้าใจดีแล้วแต่ข้าพเจ้าขอยืนยันให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่จดทะเบียนขายที่ดินให้ข้าพเจ้าครั้งนี้ได้ความเสียหายใดๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการนี้ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบเองทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
อ๋อ เซ็นรับทราบกันตั้งแต่ปี สี่สิบ ใช่ไหมคะที่โพสต์ข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
คือถ้าเราดูเอกสารนะฮะ
ค่ะ
แหมถ้าทีมงานเอาเอกสารขึ้นมาด้วยนี่จะชัดเจนเอกสารที่เราเคยเอามาให้ดูแล้ว
ค่ะ
จะมีลายเซ็นมีวันที่ชัดเจนนะแล้วอาจารย์อัสดางเนี่ยก็โค้ดเอกสารนี้มาว่ามันย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณสมพรเนี่ยพยายามอธิบายหรือไม่
ค่ะ
นะก็เป็นคำถามตามมาแล้วคุณเปลวสีเงินก็ทิ้งท้ายขมวดปมทั้งหมดนี้นะว่าเด็ดปารีณาสะเทือนถึงสมพรหรือไม่
ค่ะ
แล้วคำแก้ต่างชี้แจงของคุณสมพรฟังขึ้นหรือไม่แล้วเอกสารหลักฐานมันขัดหรือมันแย้งกับที่พยายามแก้ตัวหรือไม่
ค่ะ
ลงท้ายคุณเปลวสีเงินเนี่ยได้โพสต์ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกกุ๊กกุ๊ก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นพุทธพจน์นะ
ค่ะ
กัมมุนาวัตตีโลโกแต่ไอ้กุ๊กกุ๊กเนี่ยคือเติมมาทีหลังเองนะ
<chuckles> เพิ่มเติมไง เลี้ยงไก่เยอะไง
นะ วันนี้ปารีณาวันหน้าสมพร
ค่ะ
เนี่ยบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้นะ